ปีใหม่ทั้งทีเราต้องมาที่ข่าวดีต้อนรับต้นปีบ้างพี่บอย
ก็นี่เราน้องปีใหม่
ใครเลย
นี่ไงนะฮะลูกสาวแสนสวยแสนน่ารักของคุณแอฟทักษะออนกับคุณสงกรานต์คืออย่างนี้ฮะช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยก็คุณแอฟเองเนี่ยก็ได้คลอดลูกสาว
ใคร ใช่แล้ว ค่ะ
คนล่าสุดวันที่หนึ่งเลยนะคุณนะ
โอ้โห
และหลายคนก็ลุ้นกันว่าเป็นเพศเพศหญิงหรือเพศชายใช้ชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็แน่นอนที่สุดละนะฮะก็ออกมาว่าชื่อเด็กหญิงปีใหม่เตชะและรอง
อืม โอ้โห
เออ เห็นเขาบอกเลยนะว่า อันนี้มีคลิปคลิปข่าวไหมเอาเดี๋ยวมีเสียงสัมภาษณ์ด้วยอ่ะเดี๋ยวต้องไปฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยนะฮะ
น่ารักเชียว
ว่าจะมีการจัดกันอีกสักครั้งหนึ่งเมื่อไหร่ครับโอ้โห
ลูกสาวคนที่สองหรือชายคนที่สอง
เพิ่งคลอดเองถามว่าเขาจะจัดครั้งต่อไปไหม
<laughs> นี่การไม่มีการเขาน์ดาวน์นะคะเขาน์ดาวน์ในห้องพักปะ
อ่ะ
ถูกปะ
อืมใช่
เขาดาวน์รอน้องอย่างเดียวเลยล่ะ
คุณสงกรานต์ก็เพิ่งบวชมาด้วยนะฮะ
โอ้โหดีจริงๆ
Happy ครับดีใจมากได้ลูกสาวน่ารักแล้วก็ ออกมาหน้าตาเหมือนเราเปี๊ยบเลยมีแต่คนทักขนาดคุณแม่ มาเจอปุ๊บคำแรกที่บอกโอ้โหนึกถึงเราตอนเป็นทารกเลยเหมือนมาก
แอฟสิขาดทุนอุ้มท้องมาตั้งเก้าเดือนมองนั่งมองหน้าคืนแรกแล้วแบบ ไม่มีอะไรของแอฟสักอย่างเลย มันเป็นความรู้สึกแบบหลายๆความรู้สึกปนกันเลยอะค่ะคือทั้งดีใจทั้งทั้งซึ้งทั้งปลื้มแล้วก็ อารมณ์งงๆก็มีด้วยนะพอออกมาแล้วเราเราเริ่มให้นมเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะแบบจะเริ่มมีความรู้สึกของความเป็นแม่เยอะขึ้นมากๆ
อยากตั้งชื่อปีใหม่อยู่แล้วเพราะว่าเรารู้ตั้งนานตั้งแต่คุยกับคุณหมอแล้วครับว่าน้องเขาจะเกิดวันที่หนึ่งเราลุ้นอย่างเดียวว่าเขาจะออกวันที่หนึ่งไหมเท่านั้นเองครับเพราะว่าหลายๆท่านก็คลอดก่อนแต่ว่าปีใหม่เป็นชื่อเล่นตอนนี้ชื่อจริงกำลังผมตั้งชื่อเล่นไปแล้วให้ชื่อจริงเป็นภาระแม่ว่า
เหลือเหลือโควต้าแอฟไว้
<laughs> ก็คุณปู่คุณย่าตาคุณยายอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้ก็เราเราเราถือว่าตรงนี้เราเรามอบให้เขาดีกว่าเป็นของขวัญด้วยแล้วก็แต่ถ้าเขาอยากจะให้อะไรก็ยินดีรับครับ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่คิวแอฟนะคะตอนนี้เป็นคิวน้อง ค่ะก็จริงๆก็พักอีกไม่นานนะคะ
ก็ ก็คิดก็ลองนับเล่นๆกันนะฮะก็คือ
นับกันเหรอไม่ได้ไม่ได้นับกับแอฟเลย
หมอว่าพักสี่เดือนใช่ไหมฮะ สี่เดือนก็ก็เมษาพอดี ถ้าเมษา ไม่เมษาถ้านับไปอีกเก้าเดือนก็คลอดตรุษจีนพอดี ครบแล้ว ทุกทุกปีใหม่ครบเลย
อันนี้คือคิดเล่นๆหรือคิดจริงจัง
ก็ถ้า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 ได้ก็ก็เจ๋งดีกวนดี
เก็บเก็บทุกเทศกาล
น่ารักอ่ะ
เอาทุกเทศกาลจริงๆนะ
เออเดี๋ยวจะมีน้องสงกรานต์เป็นตัวเองแล้วไง
เออแล้วน้อง
สงกรานต์เป็นตัวเองแล้วก็ต้องมีตรุษจ
น้องปีใหม่น้องตรุษีจีน
น น้องวาเลน
น้องวาเลนคืออะไร
วาเลนไทน์
อืม เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวดู
เออน้องลอยน้องลอย
<coughs> เป็นคุณแม่ ลอยอะไรคะ
ลอยกระทง
โอ้โหน่าสงสารจังเลยอ่ะลูกคนเนี้ย
โอ้ย
นี่คุณผู้ชมเป็นคุณแม่คนใหม่เป็นคุณแม่มือใหม่ที่เขาเรียกอะไรเพิ่งคลอดแต่ว่าสวย
เออ ยังสวยอยู่เหมือนเดิมอ้าวนางเอกโถมา
ฉ่ำมากเลยเนาะ เนาะ